เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆเหล่าจอมยุทธทุกท่านนะครับสำหรับคลิปอธิบายอาวุธครั้งนี้นะครับผมเราจะอยู่กับอาวุธ Greatsword กันนะครับผมซึ่งก็จะเป็นอาวุธดาบใหญ่นั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยว่าน่าจะเป็นอาวุธที่เพื่อนๆพอเวลามาเล่นเกมนี้ใหม่ๆนะครับผมมักจะ ไม่ค่อยชอบนะครับเพราะว่าอาวุธนี้ มีแอนิเมชันในการโจมตีค่อนข้างช้านะครับผมอาจจะไม่ทันใจวัยรุ่นไหนจะเกมนาระกะค่อนข้างที่จะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเน้นความรวดเร็วพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นอาวุธดาบใหญ่ที่ฟันค่อนข้างช้าเนี่ยอาจจะไม่ถูกใจหลายๆท่านนะครับผม แต่หลังจากที่ผมได้เล่นมาระยะหนึ่งนะครับผมในช่วง closed beta นะครับต้องบอกเลยว่าอาวุธดาบใหญ่นะครับเป็นอาวุธที่มีข้อมูลรายละเอียดซ่อนอยู่เยอะมากๆนะครับผมและคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ พูดเยอะที่สุดนะครับผมเกี่ยวกับข้อมูลอาวุธต่างๆนะครับผมอาวุธดาบใหญ่เนี่ยจะมีรายละเอียดที่ต้องพูดกันเยอะมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้อาจจะยาวมากๆเลยนะครับแต่แน่นอนว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้เต็มๆแน่นอนนะครับสำหรับภาพรวมของดาบใหญ่นะครับผมแน่นอนว่าเป็นอาวุธที่โจมตีค่อนข้างช้านะครับผมแต่ว่าแลกมาด้วยระยะโจมตีที่กว้างที่สุดนะครับผมแล้วก็พลังโจมตีมหาศาลนะครับผมถึงขั้นที่ว่าดาบใหญ่นะครับถ้าหากว่าโจมตีเพียงครั้งเดียวนะครับเลือดศัตรูแทบจะลดไปครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับและแถมดาบใหญ่จะมีท่าชาร์จโจมตีที่มากกว่าอาวุธ ปกตินะครับแล้วก็ท่าชาร์จโจมตีค่อนข้างรุนแรงนะครับผมเรียกได้ว่าชาร์จสุดนะครับผมสามารถฆ่าศัตรูได้ในครั้งเดียวก็สามารถทำได้ไม่ยากเลยนะครับ โอเคครับผมเรามาดูท่าโจมตีธรรมดาของดาบใหญ่กันก่อนนะครับผมโดยที่จะแบ่งเป็นคลิกซ้ายการฟันแบบแนวนอนนะครับแล้วก็คลิกขวาการฟันแบบแนวตั้งนะครับ ซึ่งดาบใหญ่จะพิเศษกว่าชาวบ้านนิดนึงครับผมก็คือปกติอาวุธทั่วไปนะครับถ้าเรากดคลิกซ้ายสามครั้งนะครับผมครั้งที่สามจะเป็นการชาร์จโจมตีนะครับซึ่งดาบใหญ่เนี่ยมันจะชาร์จโจมตีตั้งแต่ครั้งที่สองเลยนั่นเองนะครับมาดูที่คลิกซ้ายกันก่อนนะครับผมคลิกซ้ายปกติจะเป็นการฟันกวาดหนึ่งครั้งนะครับครั้งที่สองจะเป็นการชาร์จโจมตีนะครับผมตามด้วยการโจมตีปกติหนึ่งครั้งแล้วก็กดคลิกครั้งที่สามจะเป็นการฟันกวาดนะครับผมซึ่งมันมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับผมข้อดีก็คือการคลิกซ้ายธรรมดานะครับระยะการฟันมันจะกว้างมากแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราชาร์จโจมตีตั้งแต่ดาบที่สองเลยนะครับผมจะทำให้ศัตรูที่โดนชาร์จโจมตีจะล้มลงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรากดคลิกซ้ายซ้ำอีกทีนึงเนี่ยจะทำให้การโจมตีไม่โดนศัตรูนะครับ โอเคเดี๋ยวผมมาบอก combo ทีหลังนะครับเรามาดูคลิกขวากันก่อนนะครับผม การโจมตีด้วยคลิกขวานะครับผมจะเป็นการสับลงมานะครับผมซึ่งการโจมตีครั้งแรกจะเป็นการโจมตีปกติและการโจมตีครั้งที่สองจะเป็นการโจมตีแบบชาร์จโจมตีโดยการฟาดดาบลงมานะครับผมซึ่งข้อดีของการฟาดดาบลงมาเนี่ยมันจะทำให้ศัตรูที่นอนอยู่นะครับผมจะโดน damage ด้วยนั่นเองนะครับซึ่ง combo ที่คิดได้แบบพื้นฐานเลยนะครับผมก็คือเป็นการ กดคลิกซ้าย สอง ครั้ง ตามด้วยคลิกขวา หนึ่ง ครั้งนะครับผมก็จะออกมาเป็นรูปแบบที่ว่ากดคลิกซ้ายธรรมดาเพื่อฟันกวาด กดคลิกซ้ายธรรมดาเพื่อ combo ท่าที่สองแบบชาร์จโจมตีนะครับ แล้วก็กดคลิกขวาเพื่อเป็นการฟาดดาบลงมานั่นเองนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเวลาเราโจมตีปกติครั้งที่หนึ่งโจมตีด้วยการชาร์จครั้งที่สองศัตรูจะลงไปนอนนะครับ แล้วเรากดคลิกขวาเพื่อฟาดลงมาเนี่ย มันก็จะทำ damage ให้กับศัตรูที่กำลังนอนอยู่นั่นเองนะครับผมก็ combo จะเป็นคลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกขวานั่นเองนะครับผมอันนี้คร่าวๆก่อนประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูท่าชาร์จโจมตีกันบ้างครับผม ซึ่งบอกเลยว่าท่าชาร์จโจมตีของอาวุธอื่นนะครับผมอาจจะกดชาร์จหนึ่งชาร์จสองก็ออกท่าเหมือนกันนะครับ แต่ดาบใหญ่ไม่นะครับผม อันนี้ผมอาจจะไม่มีภาพมาให้ดูทั้งหมดนะครับ ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมเพราะว่าตอนที่ผมบันทึกวิดีโอผมยังไม่รู้นะครับว่าดาบใหญ่เนี่ย moveset มันเยอะขนาดไหนนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราชาร์จหนึ่งครั้งนะครับผมจะเป็นการฟันกวาดหนึ่งครั้งครับ การชาร์จครั้งที่สองจะเป็นการหมุนฟันประมาณสองครั้งนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราชาร์จจนสุดเลยนะครับผมขั้นที่สามนะครับตัวละครของเราจะทำการฟาดฟันดาบใหญ่แบบบ้าคลั่งนะครับผมเป็นการหมุนแบบหลายรอบเลยนะครับผมซึ่งถ้าหากว่าศัตรูโดนโจมตีตั้งแต่ดาบแรกนะครับผมบอกเลยว่าตายได้ใน combo นี้ได้เลยนะครับโอเคครับผมมาดูที่คลิกขวากันบ้างครับผมคลิกขวาก็จะเป็นการฟาดดาบลงมานะครับผมซึ่งจะมีการโจมตีสองจังหวะนะครับสำหรับการคลิกขวาค้างนะครับผมตัวละครจะโจมตีจังหวะที่หนึ่งเป็นการฟันเสยนะครับแล้วก็เป็นการฟันจังหวะที่สองก็คือการฟาดดาบลงมานะครับผมซึ่งการโจมตีนี้นะครับบอกเลยว่าค่อนข้างแพรี่ยากนะครับเพราะว่าการฟาดโจมตีของคลิกขวานะครับมันเร็วมากนะครับผมแต่ถ้าหากว่าใครฝึกจนเชี่ยวชาญก็จะสามารถแพรี่ได้ไม่ยากนะครับผมเดี๋ยวเราให้ดูเป็นไอเดียก่อนแล้วกันนะครับผมก็คือคลิกซ้ายครั้งแรกนะครับตัวละครจะฟันกวาดหนึ่งทีนะครับแล้วก็คลิกซ้ายครั้งที่สองตัวละครจะหมุนสองทีประมาณสองทีนะครับผมแล้วก็คลิกซ้ายแบบสุดเลยนะครับผมตัวละครจะหมุนแบบดาบคลั่งนะครับผมก็คือทำ damage อย่างแรงเลยนะครับแล้วก็การชาร์จโจมตีด้วยคลิกขวานะครับผมจะเป็นการโจมตีสองจังหวะก็คือกระโดดฟันครั้งที่หนึ่งแล้วก็ฟันลงครั้งที่สองประมาณนี้นะครับดูเป็นไอเดียคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงประเด็นต่อไปกันนะครับโอเคครับสำหรับเรื่องต่อมาก็คือการฟันเสยนะครับผมซึ่งก็จะเป็นการกด C ค้างเหมือนเดิมแล้วกดคลิกขวานะครับตัวละครก็จะฟันเสยขึ้นมานะครับถ้าหากว่าเรากดคลิกขวานะครับผมตัวละครก็จะฟันฟาดลงมานะครับผมเป็น damage โจมตีแบบแนวตั้งนะครับผมก็เอาไว้ทำเป็น combo กันได้นะครับแล้วก็เราสามารถที่จะวิ่งกดสไลด์โดยการกด C นะครับแล้วก็กดคลิกขวานั่นเองนะครับเป็นการเปิดท่าแบบเท่ๆนะครับผมทีนี้เรามาดูท่าพิเศษของดาบใหญ่ที่อาวุธอื่นไม่มีนะครับซึ่งท่านี้นะครับผมถูกเรียกว่า Stone Form นะครับผมก็คือประมาณว่าแบบร่างหินอะไรประมาณนี้นะครับผมมาอธิบาย Stone Form กันก่อนนะครับผมซึ่งอาวุธดาบใหญ่นะครับเป็นอาวุธเดียวที่มีท่า Stone Form นะครับซึ่ง Stone Form จะเกิดขึ้นก็ตอนที่ถ้าหากว่า เรากดโจมตีพร้อมกับศัตรูพอดีนะครับผมจะทำให้เกิดสถานะ Stone Form นะครับผมซึ่งสถานะ Stone Form นะครับตัวละครดาบใหญ่เนี่ยจะทำการบล็อกการโจมตีกายภาพที่ได้รับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในระหว่างนั้นนะครับ ซึ่งหลังจากที่เกิดสถานะ Stone Form นะครับผมตัวละครเรามันจะบล็อกการโจมตีแบบเป้ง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 แบบนี้นะครับ หลังจากที่เกิดเสียงนี้ขึ้นมานะครับผมเราสามารถตอบโต้การโจมตีได้โดยกดคลิกซ้ายหรือคลิกขวานะครับผมซึ่งถ้าหากว่าโจมตีด้วยคลิกซ้ายนะครับผมจะเป็นการชาร์จโจมตีและฟันใส่ศัตรูบริเวณซี่โครงนะครับผมซึ่งก็จะทำให้ศัตรูชะงักนั่นเองนะครับผม แต่ผมแนะนำให้กดคลิกขวามากกว่านะครับผมเพราะว่าหลังจากท่า Stone Form นะครับแล้วเรากดคลิกขวาเนี่ยตัวละครเราจะใช้ combo การชาร์จโจมตีของคลิกขวานะครับก็คือกระโดดเสยแล้วก็ฟันซ้ำนะครับซึ่งเป็นอะไรที่โคตรสะใจเลยนะครับผม ซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆเล่นดาบใหญ่นะครับผมผมค่อนข้างแนะนำให้โจมตีด้วยคลิกขวามากกว่านะครับเพราะว่าถ้าคลิกขวาของดาบใหญ่เนี่ยท่าง้างมันจะค่อนข้างช้ามากเลยนะครับแล้วก็กะจังหวะในการใช้ Stone Form ได้ไม่ยากมากเท่าไหร่นะครับผม ก็เพื่อนๆที่เล่นใหม่เนี่ยส่วนมากจะกดคลิกซ้ายในการฟันใช่ไหมครับแต่ว่าผมบอกไว้เลยนะครับว่าดาบใหญ่ควรใช้การโจมตีด้วยการคลิกขวานะครับผมเพราะว่าคลิกขวาของดาบใหญ่เนี่ยมันช้านะครับผมซึ่งความช้าเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่ามันจะทำให้เกิดสถานะ Stone Form ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมและหลังจากที่การคลิกขวาติดท่า Stone Form นะครับเราสามารถโจมตีใส่ศัตรูได้ด้วยท่าชาร์จโจมตีของคลิกขวาที่รุนแรงนะครับผมแล้วก็ดุดันแพรี่ยากด้วยนะครับผมก็คือท่าเสยฟันแล้วก็ฟาดลงมานั่นเองนะครับ ก็จะเห็นข้อดีแล้วนะครับผมว่าดาบใหญ่เนี่ยมันโจมตีช้าก็จริงนะครับผมแต่ว่าข้อดีของมันคือมันมีท่าพิเศษที่เรียกว่า Stone Form นั่นเองนะครับซึ่งจะทำให้ดาบใหญ่เนี่ยพอเวลาปะดาบกับอาวุธใดก็ตามนะครับผมเราสามารถกดโจมตีต่อเนื่องได้เลยนะครับผมเพื่อเป็นการผลักศัตรูตัวนั้นนะครับผมหรือว่าเป็นการบอกให้รู้ว่าเอ้ยข้าดาบใหญ่นะเว้ยอย่ามาซ่าอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> โอเคครับผมอาจจะพูดยืดเยื้อไปนะครับผมขออนุญาตสรุปแบบสั้นๆนะครับ Stone Form ก็คือเป็นท่าที่เกิดการปะดาบขึ้นมานะครับผมและมีเสียงดังเป้งเป้งเป้งนะครับผมซึ่งในสถานะนี้นะครับเราสามารถกดคลิกซ้ายต่อหรือคลิกขวาต่อก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเราเล่นใหม่ๆเนี่ยผมแนะนำให้กดคลิกขวานะครับเพราะว่าท่าคลิกขวาเนี่ยค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ดุดันกว่านั่นเองนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าคลิกซ้ายจะไม่มีข้อดีเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาอธิบายในช่วงของโซเจตอัปเกรดกันนะครับผมบอกเลยว่าสุดยอดมากๆครับผม
ตองตองผมจะอันติโอ้โหตายโคตรไว อืมบล็อกได้ทุกดอก
โคตรเลยผมพลาดเลย วิ่งมาดูเหมือนมันเห็นผมก่อนอ่ะแล้วมันวางไอ้นั่น
กันได้ทุกดอกกันได้ทุกดอก <laughs> อะไรวะ
อะไรวะน่ะ
ตายแล้ว
มันยิงอะไรอ่ะมันยิงอะไรอ่ะเมื่อกี้นะ
โอเค แล้วเราก็มาพูดถึงประเด็นของ Soul Jade กันเลยละกันนะครับ ซึ่ง Soul Jade ของดาบใหญ่นะครับผมก็ค่อนข้างมีเยอะมากๆเลยนะครับผมเยอะกว่าอาวุธอื่นมากๆเลยนะครับ เรามาดูที่ Jade อันแรกกันก่อนเลยนะครับผมก็คือ Overload นะครับ Overload นะครับผมในคำอธิบายนะครับ เขียนไว้ค่อนข้างงงนะครับ แถมรูปประกอบเนี่ยก็ค่อนข้างงงด้วยนะครับผม ซึ่งผมก็ใช้เวลาในการแกะ Soul Jade นี้พอสมควรนะครับผมจนผมได้รับคำตอบแล้วครับ ก็คือผมขออนุญาตอธิบายในแบบที่ผมเข้าใจเลยแล้วกันนะครับผม ซึ่ง Soul Jade ตัวนี้นะครับผมจะมา combo กับตัว Stone Form นะครับ ปกติแล้วเวลาเราติดสถานะ Stone Form นะครับ เราจะสามารถฟันชาร์จสวนกลับไปจำได้ไหมครับผม ถ้าหากว่าเราติด Stone Form นะครับผมแล้วเราสวนกลับไปด้วยคลิกซ้ายนะครับ จะเป็นการโจมตีชาร์จแบบขั้นหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมสามารถทำ Stone Form ได้หลายครั้งนะครับ ก็คือ ติดสถานะ Stone Form เป้ง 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 อ่ะสมมติผมสามเป้งแล้วกันนะครับผม ตัวละครเราจะสามารถโจมตีสวนกลับไปด้วยท่าชาร์จโจมตีที่รุนแรงยิ่งขึ้นนะครับผม ผมไม่รู้จะอธิบายให้ฟังยังไงครับผมอ้าวย้อนกลับมาที่ดาบใหญ่นะครับ เอาคลิกซ้ายก่อนแล้วกันคลิกขวาผมขออนุญาตตัดไปเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะงงนะครับ การชาร์จโจมตีของคลิกซ้ายจำได้ไหมครับ ชาร์จที่หนึ่งตัวละครจะโจมตีครั้งเดียว ชาร์จที่สองตัวละครจะโจมตีหมุนฟันสองครั้ง ชาร์จที่สามตัวละครจะหมุนฟันเป็นท่าใหญ่นะครับผมจำได้ไหมครับ ผมขอเรียกเป็นหนึ่งชาร์จหนึ่งชาร์จสองชาร์จสามแล้วกันนะครับ ถ้าหากว่าเราได้ Soul Jade Overload มานะครับผม คุณติดสถานะ Stone Form กี่ครั้งก็ตาม ตัวละครของเราจะ ชาร์จโจมตีสวนกลับไปด้วยท่า ที่มากขึ้นเท่านั้นนะครับผม อย่างเช่นคุณทำสถานะ Stone Form สามครั้ง ตัวละครของเราก็จะปล่อยท่าชาร์จโจมตีออกไป เป็นชาร์จที่สามของท่านั้นนั่นเอง ซึ่งผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะ ก็คือ ถ้าหากว่าคุณบล็อกศัตรูด้วย Stone Form ได้สามครั้งนะครับ แล้วกดคลิกซ้ายโจมตี การโจมตีด้วยคลิกซ้ายจะเป็นท่าชาร์จขั้นสามนั่นเองนะครับผม เราบล็อกได้สามครั้ง ท่าโจมตีที่ปล่อยออกไปก็จะเป็นชาร์จขั้นสามนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆเลยก็คือยิ่งบล็อกท่าสวนกลับไปก็จะยิ่งเป็นท่าใหญ่นะครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่ ผมมองว่าดีมากๆเลยนะครับผม เพราะว่าถ้าหากว่าเราโจมตีติดสถานะ Stone Form นะครับผม ปกติเรากดชาร์จโจมตีกลับไปจะเป็นขั้นหนึ่งนะครับ แต่ถ้าหากว่าเรามีตัว Soul Jade Overload นะครับผมจะทำให้เราชาร์จโจมตีกลับไปตามจำนวนที่เราบล็อกได้นั่นเองนะครับผม ซึ่งปกติแล้วการบล็อกโจมตีมันเกิดขึ้นบ่อยอยู่แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะชาร์จโจมตีกลับไปด้วยท่า ใหญ่นะครับผมเป็นอะไรที่ทำได้ไม่ยากเลยนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับผมขออภัยจริงๆนะครับผมสำหรับการอธิบายครั้งนี้มัน มันต้องลองเล่นเองจริงๆนะครับผมถึงจะเข้าใจ feeling นะครับหรือว่ารอเกมเปิดก่อนนะครับผมแล้วก็ไปซ้อมดูนะครับผมเอา Soul Overload มาใส่ไว้ที่ตัวนะครับแล้วก็ทำให้ตัวเองติดสถานะ Stone Form บ่อยๆนะครับแล้วก็ลองฟันสวนดูแล้วคุณผู้ชมจะเข้าใจเองนะครับซึ่งผมมาอธิบายให้ฟังนี้มันอาจจะเข้าใจยากนิดนึงนะครับแล้วก็ต้องขออภัยด้วยที่รูปประกอบผมจะใช้รูปเดิมซ้ำๆนะครับเพราะว่า footage ที่ผมถ่ายมามีน้อยมากๆนะครับต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับผม โอเคครับเรามาพูดถึง Jade ต่อไปกันครับผมก็คือ Earthshaker นะครับผมซึ่งบอกเลยนะครับผมว่า Jade นี้น่าจะถูกใจคุณผู้ชมที่ชอบชาร์จฟันดาบใหญ่มากๆเลยนะครับเพราะปกตินะครับผมดาบใหญ่เนี่ยเวลาเราชาร์จฟันขั้นที่สามเนี่ยมันแรงอยู่แล้วนะครับผมซึ่งถ้าหากว่าคุณผู้ชมได้ Earthshaker ไปนะครับผมจะทำให้การชาร์จฟันของเรานะครับผมรุนแรงยิ่งขึ้นไปอีกครับผมอย่างแรกเลยก็คือจะเพิ่มรอบในการชาร์จฟันของเรานั่นเองนะครับผมจากเดิมที่เราชาร์จฟันประมาณสามประมาณสามรอบผมตีว่าสามรอบแล้วกันนะครับผมทีนี้ถ้าหากว่าเราใส่ Soul Jade นี้ขึ้นไปนะครับจะเพิ่มรอบในการชาร์จฟันเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับซึ่งจากที่ผมสังเกตการใช้มานะครับผมถ้าหากว่าเราใส่ Soul Jade ตัวนี้แล้วกดคลิกซ้ายรัวๆนะครับจะทำให้ตัวละครของเราหมุนโจมตีบ่อยขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็จะจบด้วยท่ากระโดดชาร์จฟันที่ดูแบบเหมือนกับตอนที่ทอใน Infinity War บอกว่าส่งธานอสมาให้ฆ่าอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมซึ่งผมมองว่าท่านี้นะครับถ้าเราแอบเนียนชาร์จฟันสักทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็พุ่งเข้าไปใส่วงศัตรูนะครับผมบอกเลยว่าหลายคิวแน่ๆนะครับผม <laughs> เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าชาร์จโจมตีของดาบใหญ่มันแรงอยู่แล้วนะครับเสริมพลังด้วย Earthshaker ไปนี่ถือได้ว่าเป็นแบบ โคตรพ่อโคตรแม่ท่าไม้ตายเลยนะครับขออภัยที่พูดคำหยาบนะครับผม <laughs> ก็ให้ภาพมันอธิบายแล้วกันนะครับผมว่ามันอลังการขนาดไหน โอเคครับสำหรับ Soul Jade ต่อมานะครับก็เป็นอีก Soul Jade หนึ่งที่ผมชอบนะครับแต่ผมไม่มีโอกาสได้ลองเล่นในเกมเลยนะครับก็คือ Jade ที่ชื่อว่า Infernal Slash นะครับผมถ้าใครที่นึกภาพไม่ออกนะครับผมผมก็ขอให้นึกถึง ฮิโนคามิคางูระนั่นเองนะครับผมซึ่งมันเหมือนมากๆ <laughs> ก็ กลับมาเข้าเรื่องก่อนเอาเป็นการเป็นงานก่อนนะครับ Soul Jade Infernal Slash นะครับผมจะทำให้การชาร์จโจมตีครั้งที่สองนะครับผมขอย้ำว่าครั้งที่สองนะครับผมเพราะถ้าคุณผู้ชมใช้การชาร์จแบบสุดครั้งที่สามจะไม่ได้ผลของสกิลตัวนี้นะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมชาร์จขั้นสองนะครับผมจากการโจมตีหมุนฟันสองครั้งนะครับผม ก็จะอัปเกรดมาเป็นการหมุนฟันโดยที่จะมีการโจมตีไฟเพิ่มขึ้นมาด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งการโจมตีไฟนี้ส่งผลอะไรบ้างไม่ได้มีอธิบายนะครับแต่ผมมองว่ามันน่าจะเพิ่ม damage ให้กับการชาร์จโจมตีขั้นที่สองได้แน่นอนนะครับ มาที่ Soul Jade ต่อมาครับผมก็คือ Shockwave นะครับ Shockwave จะทำให้การโจมตีธรรมดาคลิกขวานะครับผมในดาบที่สองนะครับจะสร้างคลื่น Shockwave ที่ทำ damage นะครับการโจมตีธรรมดาคลิกขวานะครับผมก็คือครั้งแรกจะเป็นการโจมตีฟันเสยขึ้น แล้วก็การโจมตีฟาดลงนะครับ ซึ่งการโจมตีฟาดลงนี่แหละครับผมจะทำให้เกิดคลื่น Shockwave นั่นเองนะครับ โอเคครับผมมาที่ Soul Jade อันต่อไปนะครับผมก็คือ Aerial Rend นะครับผมซึ่ง Aerial Rend นะครับผมจะทำให้การชาร์จโจมตีด้วยคลิกขวานะครับผมจะสร้าง Shockwave ออกมานั่นเองนะครับพอเวลาคุณผู้ชมกดชาร์จโจมตีคลิกขวานะครับผมตอนตัวละครเราฟาดลงมานะครับผมจะเกิดขึ้น ที่เป็นคลื่นพลังนะครับผมซึ่งจะทำ damage รอบๆด้วยนะครับอันนี้ก็ขออภัยผมไม่มีภาพในเกมมาให้ดูเหมือนกันนะครับและสำหรับ Soul Jade สุดท้ายนะครับผม Greatsword Sap นะครับก็คล้ายๆกับ อันที่ก่อนๆนะครับผมก็คือถ้าหากว่าเราเคาน์เตอร์และต่อด้วยท่าโจมตีเคาน์เตอร์นะครับเราก็จะได้รีเลือด ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมไม่ขออธิบายเยอะแล้วกันนะครับเพราะว่าพูดไปแล้วก็หมดแล้วนะครับผมสำหรับ Soul Jade นะครับทีนี้เรามาพูดถึงประเด็นต่อมากันครับก็คือ ตัวท่า parry แล้วก็ท่าสวนนะครับผมซึ่งผมก็ขอตัดคลิปมาใส่ให้ดูเลยนะครับผมก็คือหลังจากที่เรา parry เสร็จเนี่ย ท่าสวนก็คือเป็นท่าฟาดดาบลงมานะครับผมบอกเลยว่าเป็นท่าที่โคตรสะใจนะครับผม <laughs> เปี้ยงลงมาอย่างกับฟ้าผ่าเลยนั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับประเด็นต่อมาเรามาดูท่าชาร์จโจมตีที่เสี่ยงต่อการ parry นั่นเองนะครับผมซึ่งมาเริ่มด้วยการโจมตีปกติด้วยคลิกซ้ายก่อนเลยแล้วกันนะครับอย่างที่บอกนะครับผมว่าการโจมตีคลิกซ้ายปกติเนี่ย คลิกซ้ายครั้งแรกจะเป็นการโจมตีธรรมดานะครับคลิกครั้งที่สองจะเป็นการชาร์จโจมตีนะครับซึ่งอันเนี้ยเสี่ยงต่อการโดน parry แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการเล่นดาบใหญ่นะครับผมก็ค่อนข้างเสี่ยง parry นะครับเพราะดาบที่สองของมันก็เป็นท่าชาร์จโจมตีแล้วนะครับผม สำหรับการคลิกขวานะครับผมคลิกขวาครั้งแรกฟันเสยนะครับคลิกขวาครั้งที่สองเป็นการฟาดลงมานะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเป็นการชาร์จโจมตีจะเสี่ยงต่อการ parry นะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่เล่นดาบใหญ่อย่าฟันสุ่มสี่สุ่มห้านะครับผมเป็นอาวุธอีกอันหนึ่งนะครับผมที่ค่อนข้างเสี่ยงต่อการโดน parry และปลดอาวุธมากๆเลยนะครับผมเวลาเล่นดาบใหญ่นี่ให้ใจเย็นๆนะครับมาดูที่ท่าต่อไปครับผมก็คือท่าชาร์จโจมตีด้วยคลิกซ้ายนะครับการชาร์จโจมตีด้วยคลิกซ้ายนะครับผมสามารถที่จะโดน parry ได้ทุกขั้นนะครับผมขอพูดถึงขั้นที่สามแล้วกันนะครับเพราะเป็นขั้นที่คนใช้เยอะที่สุดนะครับการชาร์จโจมตีด้วยดาบใหญ่นะครับผมที่เรา หมุนฟันเร็วๆนะครับผมถ้าเรากะจังหวะดีๆนะครับเราสามารถที่จะ parry ท่านี้ได้นะครับซึ่งมันไม่ได้เร็วเลยมากขนาดนั้นนะครับผมถ้าเราไปฝึกในโหมดซ้อมบ่อยๆนะครับผมเวลาตัวละครเตรียมตัวที่จะหมุนฟันนะครับผมในจังหวะนั้นเรากด parry ได้เลยนะครับผมก็จะเป็นการปลดอาวุธเช่นเดียวกันนะครับมันเป็นการเหมือนกับ หักหน้าศัตรูนะครับคือศัตรูเนี่ยก็คิดว่าแบบเฮ้ยมึงตายแน่เดี๋ยวกูจะชาร์จโจมตีใส่มึงเดี๋ยวนี้แหละแต่ว่าเรา ทำการ parry แล้วก็ปลดอาวุธนะครับผมจะทำให้กำลังใจศัตรูนี่หายไปเลยนะครับผมจากที่แบบตั้งใจจะใช้ท่าใหญ่ในการปิดชีพเรากลายเป็นว่าเรา parry ได้อะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งมันค่อนข้างแลกพอสมควรนะครับเพราะว่าถ้าคุณ parry ไม่ได้นะครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณจะโดนหมุนฟันแบบเต็มอิ่มเลยนะครับผมอาจจะตายได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างวัดใจพอสมควรนะครับผมก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับเพราะเวลาเล่นจริงๆนี่เราไม่มีเวลามาคิดหรอกครับมันก็ต้องแลกกันหน่อยแล้วนะแล้วก็ท่าชาร์จโจมตีด้วยคลิกขวานะครับผมอันนี้ผมมองว่าเป็นไม้เด็ดของดาบใหญ่เลยนะครับเพราะปกติแล้วดาบใหญ่มันจะ parry ง่ายนะครับแต่ท่าชาร์จโจมตีคลิกขวาของดาบใหญ่นี่ทีเด็ดนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างเร็วมากเลยนะครับผมและกะจังหวะในการ parry ได้ยากมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมอาจจะมองว่าเอ้าก็ชาร์จโจมตีก็กด parry รอไงไม่เห็นยากอะไรเลยก็ลองไปซ้อมในโหมดฝึกซ้อมนะครับตอนเกมเปิดเนี่ยลองไปซ้อมดูแล้วกันนะครับแล้วจะเข้าใจที่ผมพูดว่าการชาร์จโจมตีคลิกขวาดาบใหญ่เนี่ยมันค่อนข้างจะ parry ยากพอสมควรนะครับผมคือมันก็ ทั้งง่ายและยากในเวลาเดียวกันผมบอกไม่ถูกจริงๆครับผมเพราะว่าถ้าเป็นการชาร์จของอาวุธอื่นนะครับมัน parry จังหวะค่อนข้างแน่นอนนะครับแต่ว่าคลิกขวาของดาบใหญ่เนี่ยถ้าชาร์จมันเร็วจริงๆครับผมไงก็ไปลองดูแล้วกันนะครับผมผมก็ทั้ง parry ได้บ้าง parry ไม่ได้บ้างนะครับผมแต่ในคลิปผมอาจจะเอาวันที่ parry ติดมาให้ดูนะครับเพื่อให้คุณผู้ชมได้ดูจังหวะของมันนั่นเองนะครับไม่ได้เป็นการอวดแต่อย่างใดนะครับโอเคครับผมก็มาสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับการสรุปดาบใหญ่นะครับถ้าคุณผู้ชมฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับก็จะน่าจะรู้แล้วว่าข้อมูลของดาบใหญ่มันลึกมากๆนะครับผมและทีมงานใส่ movement ใส่ข้อดีใส่เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของดาบใหญ่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้คุณผู้ชมมองข้ามอาวุธนี้ไปเลยนะครับผมเพราะว่าคุณผู้ชมที่มาเล่นใหม่ๆนะครับอุ้ยดาบ Katana เท่ว่ะเล่นดาบ Katana ดีกว่าเฮ้ยกระบี่ผิวดีเล่นกระบี่ดีกว่าอุ้ยหอกโอ้โหฟันเร็ว พุ่งเข้าไปฟันแบบ ท่าอย่างเท่เลยอะไรเงี้ย ก็จะมองข้ามดาบใหญ่ไปนะครับผมเพราะฉะนั้นผมบอกเลยนะครับว่าดาบใหญ่ถ้าหากว่าฝึกเล่นจนเซียนนะครับผมบอกเลยว่ามันเป็นอาวุธที่ ทรงพลังคือมันแรงมากนะครับผมและท่าโจมตีมันกว้างมากแต่อาจจะแลกมาด้วยท่า การโจมตีที่ค่อนข้างเชื่องช้านะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมการโจมตีที่เชื่องช้าเนี่ยมันมีสถานะ Stone Form ซ่อนอยู่ในนั้นนะครับเป็นไม้เด็ดนะครับผมสำหรับอาวุธดาบใหญ่เนี่ยน่าจะเป็นอาวุธที่ผมพูดยาวที่สุดและน่าจะเป็นคลิปที่ค่อนข้างนานนะครับไงต้องขออภัยด้วยนะครับผมถ้ามีการอธิบายซ้ำอะไรหรืออย่างนี้นะครับเพราะว่าผมพยายามจะอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจนะครับผมแต่ว่าอาจจะเป็นการว่าผมพูดเยอะไปอาจจะทำให้คุณผู้ชมสับสนยิ่งกว่าเดิมนะครับไงก็เกมนี้มันต้อง ศึกษาไปแล้วก็ ต้องประสบการณ์จริงก็สำคัญนะครับหมายถึงว่าเราลองไปซ้อมจริงเนี่ยเราจะเห็นภาพมากกว่าผมมานั่งอธิบายนะครับแต่ว่าเข้าใจว่าตอนนี้เกมมันยังปิดเซิร์ฟอยู่ผมก็เลยมาพยายามอธิบายให้ลึกมากที่สุดเท่าที่ผมจะพอหาความรู้มาได้นั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่า พูดยาวจนเจ็บคอกันเลยนะครับผมคลิปนี้โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ก่อนจากกันไปก็อย่างที่บอกนะครับว่าอย่ามองข้ามอาวุธนี้นะครับมันเป็นอาวุธที่ดีมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าแม้ว่ามันจะฟันช้านะครับแต่อย่างที่บอกว่ามันมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเยอะนะครับผมไงก็ลองเปิดใจเล่นมันดูนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็จะเป็นอาวุธหอกนะครับอาวุธสุดท้ายของช่วง closed beta นะครับว่ามันจะเป็นยังไงโอเคครับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ